ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นายธนดลสุวัจนฤทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงการปฏิบัติการจับกุมเจ้าหน้าที่สปก.นครราชสีมาว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการนะครับบูรณาการร่วมกันกับทางตำรวจเพื่อปราบปรามข้าราชการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจนสามารถรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับเจ้าหน้าที่สปก.จังหวัดนครราชสีมาระดับสูงได้จำนวน4รายซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่นายกฤษดาได้ออกมาเปิดโปงปัญหาโรงงานแป้งมันสำปะหลังลักลอบปล่อยน้ำเสียที่ดินสปก.กว่า600ไร่ซึ่งเราได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงนานกว่า5เดือนนายธนดลยังกล่าวต่ออีกว่าปกติแล้วนะครับการออกหนังสือที่ดินสปก.จะใช้เวลาในการพิจารณาค่อนข้างนานแต่ในกรณีกลับพบว่าใช้เวลาเพียงแค่เดือนเศษๆซึ่งถือว่าเร็วมากๆเร็วผิดปกติเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะเจ้าหน้าที่เหล่านี้นะครับเลือกปฏิบัติทำให้เฉพาะกลุ่มนายทุนหรือคนรวยอีกทั้งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบก็พบว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยไม่สามารถใช้ทำการเกษตรเลี้ยงปลาได้เนื่องจากสภาพน้ำเน่าเสียเกินกว่าที่ปลาจะอาศัยส่วนบุคคลที่เข้ามาเป็นนอมินีถือครองการตรวจสอบพบว่าเป็นพนักงานกับอดีตพนักงานโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียแต่จะมีคุณสมบัติเป็นเกษตรกรจริงหรือไม่นั้นอยู่ในระหว่างการดำเนินการในการสอบตรวจสอบ ยืนยันว่า ไม่ว่าจะนายทุนหรือผู้อยู่เบื้องหลังจะเป็นใครหากพบผิดหรือเกี่ยวข้องจะไม่มีการละเว้นไม่มีมวยล้มต้มคนดูส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือกลุ่มผู้ต้องหาที่จับกุมได้ในวันนี้แนวทางการสืบสวนสอบสวนพบว่ามีการทำเป็นขบวนการโดยใช้ตำแหน่งอำนาจหน้าที่ในการกระทำผิดและจะเร่งขยายผลความเชื่อมโยงไปยังเจ้าหน้าที่ของรัฐรายอื่นที่ยังไม่ถูกออกหมายจับคาดว่าจะมีอีกประมาณ5รายเป็นราชการระดับ C7 และ C8 นายธนดลยังกล่าวต่อไปอีกด้วยว่านอกจากนี้หลังเสร็จสิ้นขั้นตอนการสอบสวนทางตำรวจบก.ปปป.จะเร่งประสานงานไปยังปปง.เพื่อตรวจสอบยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐกลุ่มนี้ พร้อมเตรียมที่จะขยายผลสอบเส้นทางการเงินเพื่อหาความเชื่อมโยงไปถึงกลุ่มนายทุนซึ่งข้อมูลที่ตอนนี้นะครับทราบว่ามีการโอนเงินให้กับลูกสาวของผู้ต้องหาอยู่ในระหว่างการตรวจสอบให้แน่ชัดขณะที่ในสำนวนนอมินีทั้ง13คน ทางเจ้าหน้าที่เตรียมตัวที่จะให้ปากคำหากให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีก็อาจจะมีการพิจารณากันไว้เป็นพยาน เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ผ่านมาทราบว่าเคยมีการร้องเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องแต่กลับว่านิ่งเฉยจนต้องมาจับด้วยตนเองนายธนดลยังกล่าวต่อว่าจากนี้นะครับ นายธนดลยังกล่าวต่อว่าจากที่มีข่าวการควบคุมตัวนายปรีชาเจ้าหน้าที่สปก.หนึ่งในผู้ต้องหาจากการตรวจค้นสำนักงานของนายปรีชาเราพบหลักฐานสำคัญหลายอย่างอาทิเอกสารสปก. 4-01 หลักเสาหมุดนะครับสปก.เครื่องมือรางวัดที่เป็นของกลางทำให้เกิดข้อสงสัยว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ในสำนักงานของนายปรีชาได้อย่างไรและเป็นของจริงหรือของปลอมเลียนแบบขึ้นมาอีกทั้งตัวนายปรีชาเองก็เกษียณอายุราชการไปแล้วการที่มีสิ่งของเหล่านี้อยู่ในสำนักงานจึงเป็นเรื่องผิดปกติดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้แน่ชัดทั้งนี้ไม่ว่าสิ่งของที่ตรวจพบจะเป็นของจริงหรือของปลอมที่ทำเลียนขึ้นมาด้านนายปรีชาจะต้องถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมนะครับโดยหากพบว่าเป็นของจางจริงก็จะถูกดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์ที่เป็นของหลวงแต่หากตรวจสอบพบว่าเป็นของปลอมก็จะถูกดำเนินคดีในฐานปลอมแปลงเอกสารทางราชการ ส่วนผลการปฏิบัติการในจุดอื่นขณะนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าผู้ต้องหาที่เหลือ3รายคือนายอัครเดชเรียนหินอายุ56ปีเจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมานางวิไรบุตรดาอายุ53ปีเจ้าหน้าที่นิติกรชำนาญการพิเศษและนายโชคชัยมณีจันทราอายุ54ปีเจ้าหน้าที่นายช่างรางวัดได้ถูกจับกุมตัวหมดแล้วนายธนดลกล่าวทิ้งท้ายด้านนายกฤษดากล่าวว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านโรงงานแป้งมันสำปะหลังดังกล่าวมีการลักลอบปล่อยน้ำเสียลงที่ดินสปก.ช่วงแรกได้มีการร้องเรียนไปที่หน่วยงานต่างๆก็ยังนิ่งเฉยกระทั่งมาเจอนายธนดลจึงได้ร่วมมือกันตรวจสอบพบว่ามีการใช้นอมินีเข้ามาถือครองที่ดินอ้างเป็นเกษตรกรเลี้ยงปลาแต่พอได้สิทธิ์มากับเอาพื้นที่ไปให้โรงงานปล่อยน้ำเสียแทนเพราะหากโรงงานสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียเองนั้นต้องใช้งบฝ่า200ล้านดังนั้นจึงใช้วิธีดังกล่าวแทนเพื่อการลดต้นทุนอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่คุณธนดลออกมาก็ต้องขอชื่นชมครับว่าวันนี้ทำให้เห็นว่าวันนี้มีขบวนการนะครับที่จะฮุบที่ดินที่เป็นทรัพย์สมบัติของชาติโดยผ่านสปก.ก็ขอให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับสนับสนุนครับเป็นข่าวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตฟังครับ